บ้านราคาไม่ถึง สอง ล้าน แต่คลับเฮาส์ใหญ่แบบรีสอร์ทเนี่ย มีจริงเหรอ วันนี้นะครับ บอมพามาดูของดีแถวติวานนท์โครงการติดถนนใหญ่พื้นที่ส่วนกลางกว่า
คง พร้อม
สองจุดสี่ ไร่รองรับกับทุกไลฟ์สไตล์คลับเฮาส์เปิดตลอด
ไร่ คลับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใกล้แหล่งงานแหล่งช้อปปิ้ง
ใกล้ แหล่ง
เชื่อมต่อทำเลคนเมือง มาดูกันครับว่าคุ้มหรือเปล่า
มา
ที่นี่นะครับก็คือ Pleno Town ติวานนท์รังสิตครับ
คือ
จุดที่ทำให้บอมรู้สึกว่าโครงการเนี้ยต่างจากทาวน์โฮมโซนเดียวกันก็คือส่วนกลางนั่นเอง
ที่เขาเนี่ย
จัดให้มาแบบอลังการเกินราคาเริ่มจากสวนขนาดใหญ่กว่า
เริ่ม
สองจุดสี่ ไร่ มี Education Playground ที่ช่วยเสริม
มี ที่
ไอ คิว อี คิว ให้น้องๆ หนูๆ ไปพร้อมกับความสนุกสนาน ข้างๆ กันเนี่ยมี Parent Space ให้ผู้ปกครองนั่งชิลดูน้องๆ ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติคลับเฮาส์ออกแบบมาในแนวคิด
ครับ
Universal Design ที่สามารถมาใช้งานได้ทุกวัยจริงๆทั้งเด็กผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุ
ทั้ง
มีทั้งมุมพักผ่อน
มี
มุมนั่งทำงาน และ Sharing Space สำหรับลูกบ้านที่ให้มาทำกิจกรรมร่วมกันด้วย
และ
ส่วนตัวบอมคือชอบมาก ฟิตเนสวิวพาโนรามาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ มีทั้งโซน cardio และ weight training ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็น Relax Pool วิวสวน และ Kids Pool แยกโซนชัดเจนครับ ปลอดภัยสำหรับเด็กๆ แน่นอนสำหรับบ้าน type ที่บอมพามาชมวันนี้นะครับ คือ type ที่มีชื่อว่า CLARIE เป็นทาวน์โฮมสองห้องนอน สอง ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอย เก้าสิบเอ็ด ตารางเมตร เปิดรับแสงธรรมชาติเข้าทั่วบ้าน มีบันไดอยู่หลังบ้านทำให้พื้นที่ชั้นล่างเนี่ยกว้างขึ้น master bedroom ของเขาอ่ะคือกว้างมาก วางเตียง หก ฟุตได้สบายๆเลย เหมาะกับบ้านหลังแรกของคู่ใหม่ หรืออยู่กันเป็นครอบครัวเล็กๆ ในราคาเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านเองครับ ส่วนใครอยากได้พื้นที่ใหญ่ขึ้น มี Type BRIO บ้านแฝดสามห้องนอน สาม ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางเมตร อยู่สบาย ฟังก์ชันจัดเต็ม รองรับครอบครัวขยายได้สบายๆเลย และอีกหนึ่ง type ที่บอมอยากแนะนำเนี่ยคือ ESPACE Townhome Design ใหม่โล่งใช้
โปร่ง
flexible wall ปรับขยายห้องได้ตามใจ
ปรับ
จะทำให้ห้องดูหนังหรือห้องทำงานก็ได้ดีไซน์เรียบเท่
จะ ดี
แต่คุ้มทุกตารางเมตร ในราคาเริ่มต้นเพียง สองจุดสี่เก้า ล้านเท่านั้นครับ ทำเลของที่นี่เนี่ยคืออีกหนึ่งจุดแข็งเลยครับ ติดถนนใหญ่ศูนย์เมตร ใกล้ทางด่วนบางพูนและศรีสมาน เข้าเมืองก็ง่าย ใกล้รถไฟฟ้าสายสีแดง สนามบินดอนเมือง และห้างใหญ่คือครบหมดบอกว่าโครงการเนี้ยเหมาะมากกับคนที่อยากได้บ้านหลังแรก แต่ได้ส่วนกลางระดับรีสอร์ทในเมือง พอได้มาลองดูของจริงแล้วเนี่ยบอกเลยว่าที่นี่คือของดีจริง ๆ ครับ